ขอโอกาสพระเถระ เพื่อกล่าวธรรมครับ อิเมหิ อัตถิหิตมัคคะปุคลัง เทวาติเทวัง นรธรรมสารถิง สมันตะจักขุงสตะปุญญลักขณัง ปาเนหิพุทธังสรณังคโตสมิ ข้าพระพุทธเจ้า ขอถึงพระพุทธเจ้า ผู้เป็นบุคคลผู้เลิศ ผู้เป็นเทพยิ่งกว่าเหล่าเทพ ผู้เป็นสารถีฝึกบุรุษผู้ไม่มีใครยิ่งไปกว่า ผู้มีพระสมันตจักษุ ผู้มีบุญญลักษณะตั้งร้อยว่าเป็นที่พึ่ง ด้วยกระดูกและลมหายใจทั้งหลายเหล่านี้ ขอถวายความเคารพพระเถระ ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่เพื่อนสาธมิกทุกท่าน ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน วันนี้อาตมามา แสดงธรรมแทนพระอาจารย์สมบูรณ์นะโยม ปกติอาจารย์ท่านแสดงกับทุกวันเลยเนาะ อาตมานานๆมาสักครั้งหนึ่ง วันนี้จะนำเรื่องราวที่ใกล้ตัวมาเล่าให้ญาติโยมฟัง เคยมีครั้งหนึ่งมีคนไข้คนหนึ่งไปหาจิตแพทย์โยม ก็เล่าเรื่องความทุกข์ของตัวเองให้จิตแพทย์ฟัง บอกว่ารู้สึกขัดเคืองใจ คนไข้คนนี้เป็นผู้หญิงนะโยม รู้สึกว่าสามีอ่ะเป็นคนจุกจิก จุกจิกขี้บ่น นะปกติจะเป็นนักจะเป็นภรรยาสามีจะบ่นว่า ภรรยาขี้บ่นแต่นี้ไม่ใช่ ภรรยาบ่นว่าสามีเนี่ยจุกจิกมากเลย ตัวเองทุกข์ใจจังเลยทำยังไงดี มาถามจิตแพทย์โยม จิตแพทย์ก็เลย ถามสามีคุณเป็นคนยังไงบ้าง โอ้เก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลย การงานภายนอกเนี่ยเก่งมากทำงานอะไรไม่มีที่ติเลยอ่ะ ดีหมด ดีหมดคือเรียกได้ว่า ถ้าไม่พูดถึงเรื่องราวที่ตนเองรู้สึกหงุดหงิดเนี่ยสามีเนี่ยเป็นคนที่เก่ง เรื่องนอกบ้านเนี่ยเก่งมาก หมอก็เลยบอกว่าเนี่ย ท่านเปรียบเทียบโยมเปรียบเทียบให้ให้คนไข้ฟังบอกว่า เวลาเราดูรูปสักรูปหนึ่งอะ ปกติรูปภาพมันก็จะมีสี หลายๆสีใช่ไหม บริเวณที่สีมัน แตะกัน อย่างอาตมาเห็นโยมเนี่ยโยมเกศเนี่ยเสื้อที่โยมเกศสีดำใช่ไหม ขอบเสื้อของโยมเกศมันก็จะไปมีสีแดงของพรมมาแตะตัดกันกับตัว สมมติว่าเราเห็นภาพสักภาพหนึ่งอะ ถ้าเราไปเห็นจิตรกรวาดภาพนะ พอเราซูมเข้าไปตรงขอบภาพมันจะเป็นจุดอ่อน สีมันจะไม่ไม่ไม่เสมอกันตรงขอบขอบ เขาพูดให้ฟังถึงเรื่องของเรื่องราวต่างๆของธรรมชาติของมนุษย์เราโยม เออสามีของคุณน่ะเขาเป็นคนเก่งนะ เป็นคนละเอียดถี่ถ้วน เวลาไปอยู่นอกบ้านคนก็ชมนักชมหนาว่าละเอียดถี่ถ้วน ทำอะไรไม่เคยผิดเลยอะ แต่ คุณก็รู้ว่าเขามีคุณสมบัติอย่างนี้แล้ว เมื่อเขากลับมาบ้านเขาก็ต้องละเอียดกับคุณด้วยเหมือนกัน อะไรที่คุณไม่เรียบร้อยอ่ะสามีคุณก็จะเห็นอ่ะ มันเป็นธรรมดาคุณจะเอาแต่เขาเก่งนอกบ้านแล้วในบ้านให้เขาเป็นอีกคนนึงอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ธรรมดาว่า อยู่นอกบ้านเป็นยังไงในบ้านก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ เออนะ คือให้มองเห็นความเป็นจริงว่า จริงๆแล้วที่เราเห็นเราหงุดหงิดอ่ะ ที่คุณสมบัติที่ไปปรากฏกับคนอื่นอ่ะเราชอบ สามีเราเก่งเนาะแต่พอมาอยู่ในบ้านสามีมาพูดความเป็นจริง ก็รู้สึกโกรธเนี่ย เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เวลาเป็นคนไข้มอง เขาจะมองแต่เฉพาะเรื่องที่ใกล้ตัวเขา แต่เวลาไปเจอหมอเป็นไงโยมหมอจะพูดกว้างมากเลย ทำให้เราเห็น เรื่องเรื่องเดียวกันอะแต่มัน เห็นขอบเขตที่กว้างขวาง ปรากฏว่าพอ หมอพูดอย่างนี้ให้คนไข้ฟัง คนไข้ก็ เออ เห็นกว้างเหมือนกับที่หมอแล้วก็รู้สึก เออจริงด้วยที่หมอพูดก็ถูกนะ ทำไมเรามองแต่เรื่องเล็กๆที่มันใกล้ตัวเราความดีเขาเยอะแยะเลยไอ้มุมมองเดียวกันเนี่ยแต่ไปปรากฏกับคนอื่นคนชื่นชมมากเลย กลายเป็นเป็นไงโยมวางใจได้เลย หายหายหงุดหงิดแล้วเออเราคิดผิดเอง เขาไม่ผิดหรอกเราผิดเองเนี่ย เรื่องราวของธรรมะก็คล้ายๆอย่างเงี้ยโยม เออนะพระพุทธเจ้าก็เหมือนหมอเหมือนหมอโยม วันนี้อาจารย์มาจะนำเรื่องราวความเป็นหมอของพระพุทธเจ้ามาเล่าให้ญาติโยมฟัง นะเรื่องราวนี้เกิด ในสมัย พุทธกาลโยมครั้งที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่ นะ พระศาสดาประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวันโยม นะ ในคราวนั้นเนี่ย มีอำมาตย์อยู่คนหนึ่ง อำมาตย์คนนี้เนี่ยก็เป็นอำมาตย์ที่ คอยดูแลพระเจ้าประเสนทิโกศลโยม ปรากฏว่าเป็นคนที่ เป็นอุบาสกรักษาศีลด้วยโยม เป็นอำมาตย์เป็นอุบาสกรักษาศีลนะ เป็นคนที่จัดการกิจของพระราชาอย่างดี จนพระราชาเห็นอุปการะของเขาแล้วก็เพื่อจะตอบแทนคุณความดีก็เลยพระราชทานยศอันยิ่งใหญ่แก่อำมาตย์คนนี้ ปรากฏว่า อำมาตย์ไม่ได้มีหลายคนเดียวมีหลายคน คนอื่นเห็นแล้วก็เกิดความริษยาโยม ทนไม่ได้นะเออเป็นสภาพจิตใจที่ เป็นอกุศลนะโอ้เกิดความริษยา แทนที่จะรู้สึกอนุโมทนาเออเพื่อนเพื่อนเราได้ดีนะได้ยศได้อะไรเพราะทำความดี แต่กลับไปเกิดความรู้สึกอีกแบบหนึ่งริษยา ริษยาอย่างเดียวไม่พอ ทำริษยานั้นให้ก้าวล่วงออกมา ไปพูดจาส่อเสียดยุยงพระราชานะ เพื่อทำลายอำมาตย์คนนี้ ปรากฏว่าพระราชาพอฟังคำยุยงบ่อยๆเข้าแล้วก็เชื่อขึ้นมา ไม่ได้พิจารณาหาเหตุผลนะเชื่อ ก็เลยสั่งจองจำอำมาตย์ผู้ที่มีศีล ผู้ที่หาโทษไม่ได้คนนี้เออนะ ถูกขังอยู่ด้วยโซ่โซ่ตรวนอยู่ในเรือนจำ อำมาตย์คนนี้ พิเศษมากอยู่อยู่ในคุก แต่ นะ เขาไม่โศกเศร้าเขาไม่คร่ำครวญ ไม่ตีโพยตีพายอยู่ ทั้งที่ตัวเองไม่ผิดนะ แล้วถ้าเป็นเราปกติเป็นไง ถ้าเราเป็นปกติเราถูกคนใส่ความมาโยมไม่ผิดนะเราต้องไปรับโทษเป็นไง มันจะต้องนึกใช่ไหม ตีโพยตีพายบ้างล่ะ ไม่พูดออกมาแต่ใจมันจะไม่ยอมรับความเป็นจริงว่าเราไม่ผิด ไอ้ความรู้สึกนี่มันจะฝังอยู่นะ ความมีตัวตนอ่ะมันจะรักตัวเองมันก็เราไม่ผิดอ่ะ มันจะรู้สึกกุ่นๆอยู่ในใจตลอด แต่อำมาตย์คนนี้ไม่เป็นอย่างนั้นเลยโยม เขาฟังธรรมะทุกวันอ่ะเขาอยู่ใกล้พระพุทธเจ้า ก็ได้ฟังธรรมะ ไม่เศร้าโศกไม่คร่ำครวญไม่ตีโพยตีพาย นะ ปรากฏว่านั่งทบทวนธรรมะโยมอยู่ในคุกไม่นั่งเฉยๆนะนั่งทบทวนธรรมะที่เราได้ยินมา เออ ฉลาดมากเลยนะเขาวางใจเก่งนะ ขณะนั้นก็มีก็มีโอกาสได้รู้สภาวะธรรมตามความเป็นจริงเกิดขึ้น ปรากฏว่า บรรลุธรรมโยมบรรลุอยู่ในคุก เออตอนปกติเนี่ยงานเยอะไม่มีโอกาสนั่งไข้ควรตอนนี้ว่างงานแล้วอยู่ในคุกก็นั่งไข้ควรธรรมะ บรรลุเป็นพระโสดาบันอยู่ในคุกโยม เออนะ เขากลายเป็นบุคคลที่ บรรลุ มรรคจิตโสดาปัตติมรรค ธรรมดาและสำหรับบุคคลที่ บรรลุธรรมขั้นแรกที่เป็นพระโสดาบันเนี่ยเขาก็จะสามารถดับความเห็นผิด เรื่องราวที่เกี่ยวกับสักกายทิฏฐิคือ ความมี ตัวตนบุคคลสัตว์บุคคลอย่างเงี้ย ละความเห็นผิดอันนี้ได้ แล้วก็สามารถที่จะนะละความลังเลสงสัย ในธรรมะได้ นะ ละกิเลสที่จะนำไปสู่อบายสมมติว่าบุคคลคนนี้เคยทำความผิดทำกรรมไว้ในอดีต ที่จะนำเขาให้ไปสู่อบาย กรรมเหล่านั้น ตอนนี้ก็จะหมดโอกาสอีกต่อไป เขาจะไม่มีโอกาสที่จะไปเกิดในอบายได้อีก อาศัยที่การที่บรรลุธรรมครั้งนี้ กิเลสหยาบๆทั้งหลายถูกทำลายลงหมดเลย เป็นผู้ที่ปิดประตูอบายจะไม่มีโอกาสไปอบายไป ไปเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอีกต่อไป ไม่ว่าจะเกิดในอัตภาพไหนจะเป็นคนที่มีศีลห้าบริบูรณ์ จะไม่ก้าวล่วงศีลห้าอีกต่อไป นะ เป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยอย่างมั่นคง นะ ปรากฏว่า ไม่นาน ความจริงก็ปรากฏอยู่นะความจริงก็ปรากฏพระราชาทรงทราบว่าอำมาตย์ที่เราไปจองจำแล้วไม่มีโทษ นะ ก็เลยรับสั่งให้ถอดโซ่ตรวน และพระราชทานยศอันยิ่งใหญ่กว่ายศครั้งแรกซะอีก นะพอรู้ความจริงก็เหมือนกับท่านต้องการจะไถ่โทษความผิด ก็เลยพระราชทานยศที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าเดิมอีก อำมาตย์คนนี้เนี่ยตอนที่อยู่ในคุกเนี่ยเขาก็ใส่ใจอยู่หลายเรื่องโยม ใส่ใจเรื่องของเรื่องของกรรมเนี่ยโยม ธรรมดาแล้วบุคคลคนหนึ่งเนี่ย ในสภาพเนี่ยเขารักษาศีลอย่างอุกฤษ นะ จริงๆแล้วก็น่าจะได้รับผลของกุศลนะแต่การที่ มีอำมาตย์อีกคนหนึ่งไป ยุยงเนี่ย แล้วพระราชาก็เชื่อ เขาก็ใส่ใจดีนะใส่ใจว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของ กรรมในอดีต นะขณะนี้เขาพูดเป็นผู้ที่ ถ้าเกิดว่ากรรมอันเนี้ยเขาเคยทำมาในอดีตในปัจจุบันเนี่ยที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย ก็จะมีเศษกรรมที่ติดตามมา ทำให้ ถูกบุคคลอื่นพูดส่อเสียดทำให้ตัวเองได้รับโทษ เมื่อใส่ใจแบบนี้เขาก็จะไม่โกรธในบุคคลบุคคลคนอื่นเพราะรู้ว่ามันก็เป็นเศษกรรมนะเป็นเศษกรรมแต่ การได้รับ ทุกโทษเพราะเศษกรรมอันเนี้ย ถ้าเกิดว่า บุคคลคนนี้ดิ้นรน ไปทำร้ายคนอื่นต่อเป็นไงโยม เขาก็จะต้องรับทุกข์ใหม่อีกใช่ไหม เมื่อได้ใส่ใจแบบเนี้ยเขาก็รู้สึกยินดีว่าการที่เขาได้รับความทุกข์เนี่ยมันเป็นการที่ว่า เหมือนได้ได้ผ่อนผ่อนปลดหนี้ของตัวเองนะ ที่เขาจะต้องต้องรับ ยังไงก็ต้องได้รับแหละ ในอัตภาพในอัตภาพหนึ่งเมื่อพ้นจากกรรมในนรกมาแล้วก็ต้องรับเศษกรรมเป็นธรรมดา เขาก็จะรู้สึกเป็นไงโยมรู้สึกดีใจที่ตัวเองได้ปลดหนี้ออกไป นะในภาวะที่จิตใจดีๆแบบนี้เวลาปลดหนี้มันไม่รู้สึกทุกข์มาก จิตใจมันมันยอมรับความจริงเนี่ยมันไม่ทุกข์นะ การยอมรับความจริงอย่างนี้ได้เนี่ยทำให้มันไม่ จิตใจมันเป็นไงโยม จิตใจมันดีมันเหมือนคล้ายๆกับคนไข้ที่เจอหมอ การที่เขามองภาพในอัตภาพนี่อัตภาพเดียวเนี่ย เหมือนเหมือนคนไข้ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ที่มองสามีอยู่มุมเล็กๆมุมเดียว นะแต่พอหมอพูดถึงเรื่องราวที่วงกว้างขึ้นมาปุ๊บ เออจริงด้วย บุคคลคนนี้ก็เหมือนกันนะอัตภาพนี้เขาอาจจะยอมรับไม่ได้ แต่เมื่อเขาใส่ใจถึงกรรมในอดีตมองภาพกว้างเนี่ย เขาจะยอมรับได้ เมื่อยอมรับความจริงเนี่ย เวลาเราแก้ปัญหาต่างๆถ้าเรารู้ข้อมูลได้ครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ย การแก้ไขปัญหาของเราก็จะถูกต้อง ไม่มีน้ำหนักที่เกินความจริงนะโยม พอเราจะไม่มีอารมณ์ไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องแก้ไขอะไรก็จะถูก ถ้ามีโอกาสเราก็อาจจะมีโอกาสได้แนะนำคนที่ทำผิด อย่างเงี้ยอย่างน้อยที่สุดเราก็จะไม่มีอารมณ์โกรธ การช่วยเหลืออะไรบุคคลอื่นก็จะทำได้โดยที่สมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นการที่เราที่เราฟังธรรมะบ่อยๆรู้ความจริงของสภาวะธรรมบ่อยๆเนี่ย มันเป็นทำให้โอกาสที่ทำให้จิตใจเราเวลาเจอปัญหาเนี่ย มันตัดสินใจได้ได้ถูก ได้ถูกต้องสำคัญมากเลย เหมือนเวลาเราไปทำงานเรียนหนังสือทำอะไรก็แล้วแต่การรู้ที่มากๆรู้ข้อมูลต่างๆได้ได้กว้างเนี่ย โอกาสที่เราจะทำอะไรผิดพลาดมันจะยิ่งยิ่งน้อยลง นะ บุคคลคนนี้ก็ระลึกถึงคุณของพระสัทธรรมที่ตัวเองได้ฟังมา ตัวเองกลับไปบรรลุธรรมตอนอยู่ในคุกนะโยม แปลกมากเลยนะก็เลยไปเฝ้าพระพุทธเจ้าโยม ไปบูชาคุณของบุคคลที่แสดงธรรมคือบูชาพระพุทธเจ้าออกจากคุกมาแล้ว ตรงไปหาพระพุทธเจ้ากันเลยนะ เอาของหอมระเบียบดอกไม้ นะไปบูชาพระตถาคต แล้วก็ถวายบังคมณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระศาสดาก็ทรงทำปฏิสันถานต้อนรับอมาตย์ผู้นี้ นะ พระองค์ตรัสว่าเราตถาคต ได้ยินว่า ราชทัณฑ์ นะอันหาประโยชน์ไม่ได้ เกิดขึ้นแก่ท่านหรือ ถามว่าตนถามว่าเนี่ยไปรับโทษมาใช่ไหมนะ อมาตย์ก็กราบทูลว่าพระเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ราชทัณฑ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ได้เกิดขึ้นแล้ว แต่ข้าพระองค์ กลับได้รับประโยชน์จากสิ่งที่หาประโยชน์ไม่ได้นั้น เออนะ กลับได้รับคุณวิเศษที่ปรากฏในอัตภาพนี้เป็นพระโสดาบัน จากสิ่งที่มันไม่มีสาระอันนั้นนะ อาศัยสภาวะธรรมอันนั้น ทำให้สาระเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน ข้าพระองค์นั้นนั่งอยู่ในเรือนจำแล้ว นะ ได้รู้แจ้งธรรม ทำโสดาปัตติผลให้เกิดขึ้น ให้เกิดขึ้นแล้ว นะ พระศาสดา ตรัสกับอุบาสกผู้นี้นะ บอกว่าอุบาสก มิใช่แต่ท่านเท่านั้น ที่นำเอาประโยชน์มาจากสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ได้ แม้บัณฑิตในกาลก่อนทั้งหลายก็นำเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์มา จากสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แก่ตนเหมือนกัน อันนี้เป็นเรื่องราวของ เอ่อ ในในปัจจุบันในยุคพุทธกาลนะที่คนคนหนึ่งเวลารับโทษรับทุกข์แต่อาศัยธรรมะ ตัวเองกลับบรรลุธรรม ได้ นะ การบรรลุธรรมไม่จำเป็นว่าต้องอยู่ในภาวะที่สะดวกที่เป็นประโยชน์อย่างเดียว แม้กระทั่งในภาวะที่บุคคลได้รับทุกข์ได้รับโทษได้รับภัย เขาก็มีโอกาสจะบรรลุธรรมได้ นะอาตมาก็เลยเห็นว่าเรื่องราวเหล่านี้ เป็นเรื่องราวที่ที่ดีมากเลยโยม เหมือนกันนะเวลาเราได้รับ อะไรที่ไม่ดีในชีวิตเรา เราก็อาศัยเรื่องราวอย่างนี้แหละ นะแล้วเราก็ใส่ใจให้มันถูก ใส่ใจให้มันถูกตามความเป็นจริงว่าเรื่องทุกเรื่องนี้ มันมาจากเหตุปัจจัยโยม ปัจจุบันชาตินี้เราอาจจะทำสิ่งที่ดีอยู่ก็ตาม แต่ถ้าเรารับสิ่งที่ไม่ดีก็ให้เรารู้ได้เลยว่า สิ่งผลที่ไม่ดีเนี่ยมันไม่ได้มาจากความดีของเราหรอก แต่มันมาจากความไม่ดีนี่แหละ แต่มันไม่ได้มาจากความไม่ดีในปัจจุบัน แต่มันมาจากความไม่ดีในอดีต ตราบใดที่ยังมีเหตุปัจจัยเกิดขึ้นได้ ผลของวิบากกรรมในอดีตก็จะให้ผลได้ วิธีการที่จะเยียวยาจิตใจตนเองเนี่ยก็คือการที่เรา ยอมรับความจริง เมื่อไหร่ที่เรายอมรับความจริงจิตใจเราก็จะไม่ ไม่เดือดร้อนนะความไม่เดือดร้อนใจเนี่ย ยังไงยังไงเราก็มีความสุขได้ นะไม่ว่าชีวิตจะลำบากนะหรือจะดีก็ตามนะแม้กระทั่งการได้รับ โลกธรรมที่ดี ก็มาจากผลของความดีในอดีตเหมือนกันแล้วสักวันหนึ่งมันก็จะต้องหมดไปโยม นะ เรื่องราวที่ดีจะเกิดความทุกข์ตอนที่มันหมด นะแต่เรื่องราวที่ไม่ดีเนี่ยจะเกิดความทุกข์ตอนที่มันเกิดขึ้น มุมมองมันจะมี มีทั้งสุขทั้งทุกข์ในเรื่องของความความดี ผลของความดี เนี่ยตอนช่วงที่มันใกล้ๆจะหมด เราจะรู้สึกติดในผลบุญนั้น พอผลบุญนั้นมันหมดปุ๊บเราเป็นไงโยมเรารู้สึกทุกข์แล้ว ทั้งนี้ก่อนหน้านี้มันก็ไม่เคยเกิดเราก็ไม่เห็นทุกข์เลยนะ แต่เมื่อไหร่ที่เราอยู่กับความดีผลของความสุขบ่อยๆว่าเป็นไง ติดในความสุข พอความสุขมันหมดปุ๊บเป็นไงเราทุกข์ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเราก็ไม่ได้ทุกข์นะ เออแต่ก่อนเราก็เคยจน พอเรามีฐานะมีอะไรนะเรามีความสุขมีความสบายสักวันหนึ่งกลับไปสู่ที่เดิม ทุกข์มากเลยทั้งที่ก่อนหน้านี้เราก็ไม่เห็นทุกข์เลยนะไอ้มุมมองเหล่านี้มันเกิดจากการวางใจนะ เพราะฉะนั้นก็ ขอให้เราใส่ใจ เรื่องของความดี บุญของเรื่องของบุญเรื่องกุศลไว้ ผลของบุญของกุศลมันมาตามเหตุปัจจัยเอง เป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะไปให้คุณค่ามากเกินไป แต่ควรจะให้คุณค่ากับว่าจิตใจเราเป็นบุญอยู่ไหม จิตใจเราเป็นกุศลอยู่ไหมถ้าตราบใดที่จิตใจเรายังเป็นบุญเป็นกุศลนั่นคือเรากำลังทำตามที่พระองค์ทรงสั่งสอนอยู่นะ ก็อนุโมทนาใน บุญกุศลของญาติโยมทั้งหลายนะที่ยังเป็นผู้ที่มั่นคงใน พระรัตนตรัยเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ก็ขอให้บุญทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายได้ทำไว้ดีๆแล้ว จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยนะ เพื่อประโยชน์และความสุขในอัตภาพต่อไปและท้ายที่สุด เมื่อบุญบารมีของท่านสมบูรณ์ด้วยดีแล้วก็ขอให้เป็นผู้เที่ยงแท้ในสำนักแห่งพระนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ อาตมาจะขอเป็น ผู้กล่าวนำในการแบ่งบุญนะโยมนะ อิทังเม ยาตินันเจวะ สัพพสัตตานันจะ โหตุ สัพเพปิเต อิมัง ปุญญปัตติง ลัทธานะ สุขิตาโหนตุ ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า และจงสำเร็จ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ สาธุสาธุ